ข้างหน้ามีด่านนะ แต่ตรงเนี้ย มันเป็นทางเบี่ยง พอมีด่านปุ๊บรถที่ตามหลังพี่หนุ่มเนี่ยมันจะเบี่ยงออกทางหลักหมดเลย นะมันก็จะเบี่ยงออกทางหลักเพราะรู้ว่าข้างหน้าเนี่ยด่านละ รถมันก็จะเบี่ยงออก หมดอ่ะ จะ ทำให้เห็นว่ารถจะเบี่ยงออก รถมันก็จะเบี่ยงออก โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ ก็ไม่รู้ตั้งด่านอะไรกันหรอก ไม่หน้าจอมืด คือพยายาม จริงๆไม่ได้อยากจะลงไม่อยากจะดูด้วย นะ นี่ชัดเจนกันอยู่ไหมเนี่ย ไม่รู้พี่หนุ่มไปกดโดนอะไรเข้านะ อยู่ดีมันจะเรียกพี่หนุ่มไหม แต่มันตลกอ่ะรถที่วิ่งมาในทางขนาน มันก็เลยเบี่ยงออก ไปทางหลักหมดอ่ะ ของทางหลวงอ๋อเห็นแล้วทางหลวง เขาก็รู้หมดแหละถูกไหม ทำไมพี่หนุ่มมองไม่เห็นหน้าจอไม่รู้มันมืดๆก็ว่ากันไปนะโอเคให้รถใหญ่เข้าไปก่อน ให้รถใหญ่เข้าไปก่อน ตำรวจทางหลวง ไม่รู้ตั้งด่านอะไร เพื่อนๆเห็นภาพกันอยู่นะ หน้าจอพี่หนุ่มมืดเพราะว่าแดดร้อน แต่น่าจะบันทึกอยู่ใช่ไหมโอเค จุดตรวจทางหลวง พี่นิดนึงนะ
ครับ
พี่ตั้งด่านตรงเนี้ย
ครับผม
รถมันก็เบี่ยงออกทางขนานหมด
ครับครับ
ซึ่งมันผิดระเบียบ
ครับผม
มันไม่ได้ให้เบี่ยงออก
ก็มันไม่ได้เบี่ยงออกไงครับ
พอคุณตั้งด่านปุ๊บเขาเบี่ยงออกทางเอกหมดอ่ะ
ครับครับผมครับผมเดี๋ยว
คุณว่ารถที่เบี่ยงออกนะผิดระเบียบไหม
ครับผมครับครับครับพี่ครับ
ผิดกฎหมายไหม มันห้ามออกแต่คุณมาตั้งด่านตรงนี้รถมันเบี่ยงออกหมด
ครับครับ ครับผม
มันจะได้อะไรอ่ะ
ครับพี่ครับเดี๋ยวผมพิจารณาแก้ไขปรับปรุงครับ
มันต้องพิจารณาแก้ไขคุณต้องไปตั้งด่านก่อนถึง
ครับครับครับผม ครับครับ
ทางออก
ครับครับ
ตอนนี้คุณทำให้รถคนอื่นเขาผิดกฎหมายอยู่
ครับผมครับ
แล้วคุณก็ยืนเห็นอยู่ตรงเนี้ย
ครับครับพี่ครับเชิญครับเชิญครับเดี๋
เอ้า
ยวผมขออนุญาตแก้ไขครับพี่ครับ
อ่ะสรุปเรียกคุณทำไมเนี่ย อ่ะ
เดี๋ยวดูหน่อยพี่เขาแจ้งมาว่าภาษีขาดแป๊บนึง
ขาดตรงไหนอ่ะ
ใส่แมสแล้วลงมาดู
ขาดตรงไหน
ก็ลงมาดูนี่ไงก็บอกให้ลงมาดู
พี่หนุ่ม ภาษีขาดพี่หนุ่ม ต่อหรือยัง
อะไร
ที่ติดอยู่21 เมษา
21 เมษา
จ้ะ
ปีอะไร
ปี65ดิ พี่หนุ่มติดหรือยังอ่ะ
เออว่ะ
นั่นเห็นไหมล่ะ
แล้ววันนี้วันอะไร
วันนี้วันที่25แล้ว
25แล้ว
จ้ะ
แสดงว่าผมยังไม่ได้ต่อภาษีใช่ไหม
ไม่รู้พี่หนุ่มต่อหรือยังอ่ะ
ก็ยังไง
ยังก็แสดงใบขับขี่มาสิ
แล้ว
ขาดจริงไหมพี่หนุ่ม
ก็ขาดเลยดิถ้าเกิดพี่บอกว่าขาดผมก็ขาดเลยดิ
อ้าวถ้างั้นก็เอาใบอนุญาตขี่แสดงให้น้องดูมาไม่เป็นไร
ผมลืม
พี่หนุ่มไป21 เมษายน65
เออ
ที่ติดอยู่อะครับ
เหรอ
ครับพี่หนุ่มยังไม่ต่อเนาะ
ยัง
โอเคน้องออกไปสั่งให้เนาะภาษีขาดเนาะ
แสดงว่าผมลืม ได้ครับ
ครับครับ
เท่าไหร่เนี่ย
ปรับอันนี้อันเป็นดูพิธีของร้อยเวรนะพี่นะไม่เกิน500
ครับ
บาท
ไม่เกิน500 บาทเพราะเวลาตำรวจทำผิดเนี่ย
ไม่เกิน500 พี่หนุ่ม นะครับ
ตำรวจไม่ติดเหมือนกันเนี่ย ปรับ200เองนะ
ก็อันนี้ที่ไหนพี่หนุ่ม ที่ไหน
สภ.นครนายก
อ๋ออันนั้นไม่รู้นครนายกไม่รู้ <laughs> แต่ทางหลวง อันนี้อัตรานี้ทั่วประเทศนะครับพี่แต่อันนี้ถ้าพี่จะปรับยังไงลองเข้าไปดูก็ได้ครับร้อยเวรเขาน่า
อัตรานี้ทั่วประเทศ ไม่เป็นไรผมเข้าใจ
ครับ
ใบสั่งนี้มันจ่ายที่ไหนก็ได้นี่เดี๋ยวผมจะไปจ่ายนครนายก
ใช่พี่หนุ่มใช่ พี่หนุ่มจะจ่ายที่ไหนก็ได้สแกนจ่ายแอปกรุงไทยก็ได้ครับพี่ไปรษณีย์ได้ครับ
เดี๋ยวผมไปจ่ายนครนายก เดี๋ยวขออนุญาตผมก็ไม่รู้นะอันนี้ท่าน
ผมครับครับพี่ผมร้อยตำรวจตรีตุลศักดิ์ครับ
โอเค
ครับพี่หนุ่มครับ
อันนี้ผมยอมรับผิดนะว่าผมลืมจริงๆ
ครับ ครับพี่หนุ่มครับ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 
ผมลืมจริงๆ เพราะว่าเราก็ไม่นึกว่าภาษีเราจะขาดเราลืมเพราะมันช่วงสงกรานต์ด้วย
ใช่ อ๋อพี่ปกติพี่หนุ่มไม่ได้ใช้คันนี้แน่นอนเลยใช่ไหมฮะเห็น
แล้วมัน ใช้ ทุกวันนะครับผมใช้คันนี้ทุกวัน
อ๋อ
แต่บางทีก็ไปกับพรรคพวกเพื่อนฝูงก็
เพราะเมื่อก่อนเคยเห็นพี่หนุ่มใช้คันนี้อยู่วิ่งอยู่นครนายกเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้พี่หนุ่มโดนภาษีขาด
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
4 วัน ขาด4 วันนะ
ครับพี่หนุ่มบอกขาด4 วันเนาะ
คุณยังไม่อารมณ์มารวยเลย
อ้าวพี่หนุ่มบอกขาดก็พี่หนุ่มบอกภาษีขาดเนาะ
ผมลืมอ่ะ ผมลืม
พี่หนุ่มไม่ได้ขอผมนี่ที่แรกพี่หนุ่มบอกว่าให้ออกไปสั่งหมดเลยถ้าพี่หนุ่ม
ไม่ต้องขอ แต่ผมบอกว่ามันดุลพินิจที่ตักเตือนผมได้นะ
ครับ ครับ
อันเนี้ยผมไม่รู้จริงๆว่าผมขาดผมจะเถียงว่ามันไม่น่าขาด
ถ้าพี่หนุ่มบอกว่า ครับ
นะแต่พี่ไม่ตักเตือนผมเลยนะ
เดี๋ยวผมออกไปสั่งให้แล้วเนาะถ้าในอำนาจร้อยเวรเขาตักเตือนได้นะพี่เนาะ
งั้นเดี๋ยวผมจะไปหาร้อยเวรนะ
ครับพี่ลงไปคุยกับร้อยเวรได้ครับได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
แต่ผมขอนิดนึง
ครับ
พี่ตั้งด่านตรงเนี้ย
ครับ
ตรงนั้นมันเป็นทางออกซึ่งห้ามออก
ครับพี่
แต่รถพอเห็นพี่ตั้งด่าน มันออกกันหมดเลยอันนี้คือผิดกฎหมายนะ
อ๋อ เราก็พยายามจะกลวยไปขวางบังไว้ให้บ้างแล้วนะบางที
ออกหมดเลยครับ
ก็งัดออกเนาะ
ออกหมดเลยทำไมพี่ไม่ไปดักจับอ่ะตรงนั้นผิดกฎหมาย
ให้ตำรวจไปดักจับตรงนู้นเหรอคนสองคนเงี้ยเหรอใช่ไหมใช่ไหมครับ
ตรงออกตรงทางออกครับว่าห้ามออก
เดี๋ยวพอไปยืนดักตรงนู้นเดี๋ยวพี่หนุ่มก็จะมาว่าอ้าวตำรวจมาแอบทำอะไรกับสองคนอย่างเงี้ยเนาะ
เฮ้ย ไม่มันสมควรครับมันสมควรครับเพราะมันห้ามออก
อ๋อสมควรนะอย่างนั้นเนาะครับครับครับ เดี๋
มันเป็นทางเข้าห้ามออก
ยวจะจัดการให้พี่หนุ่มครับจะจัดการให้นะ
อันเนี้ยผิดมากกว่าที่ผมภาษีขาดอีก
ครับ พอพี่หนุ่มขาดภาษีขาดนี่ผิดไหมพี่หนุ่ม
ผิดครับ
ครับครับโอเคโอเคครับพี่ครับ
ผมยอมรับผิดผมทำอะไรผิดผมยอมรับผิดนะพี่ผู้หมวดโอเค
ครับพี่หนุ่มครับ ครับ
เดี๋ยวผมก็จะไปคุยกับพนักงานสอบสวน
ได้ครับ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 
แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่า
ก็แล้วแต่ดูพี่
ต้องปรับตรงนี้500ไม่เป็นไรผมขอ
ก็แล้วแต่นะแล้วแต่พี่หนุ่ม
ไปจ่ายนครนายกนายก
ได้ครับพี่ได้พี่
เพราะนครนายกเนี่ย200ครับ
ไม่ได้บังคับอยู่แล้วพี่หนุ่มครับครับครับโอเคครับพี่เดี๋ยวรับไปสั่งน้องไปเนาะ
<laughs> โอเค ได้ ก็แสดงว่า ผมแม่งลืมเองนะเนี่ย ว่าภาษีผมขาด ชิบหายเลย เอากดไลค์กดแชร์พี่หนุ่มโดนปรับภาษีขาด อันนี้ยอมรับผิดครับภาษีขาดจริงๆครับ
แป๊บนึงครับ เรียบร้อยครับพี่
เดี๋ยวผมจะไปคุยกับพนักงานสอบสวน เดี๋ยวผมพาคุณไปดูไหม
ไม่พี่ป้อมอยู่นู่นนะพี่
ผมพาคุณไปดูไหม
ป้อมอยู่นู่นนะพี่
ผม ไม่รู้แล้วป้อมมาอยู่นี่ผมไม่ได้ แต่ผมจะพาคุณไปดูว่า
พี่หนุ่มขออนุญาตนิดนึง
ครับ
พี่หนุ่มเดี๋ยวถ้าพี่หนุ่มจะปรับเลยที่นี่นะฮะ เดี๋ยวร้อยเวรจะลง ใน ATM ให้ในระบบ PDM ให้นะ
ว่า
และพี่กับพี่หนุ่มก็ไปปรับสถานีได้เลยหรือพี่หนุ่มยังไม่ปรับก็ พี่หนุ่มก็ไปได้เลยนะครับเราไปสั่งแล้วไปได้เลยนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋
ใช่
เอาไม่ได้เจอนานนะ
ยวไปคุยก่อน
ได้คุยได้คุยได้เวรอยู่นะครับ
ไม่ได้ก็ได้
แต่ว่าอยาก
ไม่ได้เจอนาน
ครับ
พาผู้หมวดไปดูครับ ว่าเขาออกกันแบบผิดกฎหมาย
ก็มีบ้างที่มัน
ออกในทางห้ามออกเนี่ยปรับเท่าไหร่
ออกไอ้ที่ออกไอ้แค่นั้นอ่ะที่ออก ที่มันออกนะฝ่าฝืนเครื่องหมายนะฮะ
ปรับเท่าไหร่
ปรับไม่เกิน500 บาทเหมือนเดิม
มาดูกันมายืนดูกันครับ เดี๋ยวถ่ายให้เห็นนะว่ารถมันจะออก มันเป็นทางเข้า ห้ามออก เดี๋ยวคุณจะเห็นรถมันออก เดี๋ยวถ่ายให้ดูคุณจะเห็นว่ารถมันออก คือตอนนี้พยายามโบกพยายามไม่ตรวจอะไรใครเลย โบกไม่ให้รถติดนะครับ เพราะถ้าเกิดรถติดเนี่ย รถมันจะออกทางนู้น นะ เพราะถ้าเกิดรถติดปุ๊บรถมันจะออกทางนู้นนะ โอเค เพื่อนๆเห็นไหม เห็นทางออกนะโอเคนะ เฮ้ยได้มาแล้วภาษีขาด แต่ก็มีการพูดคุยแล้วนะก็ยังเฉยนะครับ มีการพูดคุยแล้วครับแต่ก็ยังเฉยนะครับ เห็นไหม รถมันอยากจะออกอ่ะเขาไม่รู้ว่าข้างหน้ามีด่าน เห็นไหมเห็นรถออกไหม แม่งพอรู้ว่า มีด่านมันก็ไม่ออกเว้ย เดี๋ยวคุณจะเห็นรถออก เห็นไหมเห็นรถออกไหม เห็นรถออกนะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นรถออกนะเห็นรถออกเนี่ยผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายตามตาเจ้าหน้าที่รัฐอยู่เนี่ย เห็นรถออกนะ เห็นรถออกเห็นไหม เห็นไหม รถออกเห็นแล้ว เห็นอย่างที่ผมเห็นไหม คุณตำรวจครับ คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม
มันเรียกไม่ได้หรอกพี่เขาออกเลนขวาครับผม
เหรอ
มันเรียกแล้วมันอันตรายพี่
เหรอ
ครับผม
เอาจริงดิ เห็นตามตาตำรวจ เห็นรถออกตามตาบอกเรียกไม่ได้อันตราย อันนี้ขำๆนะ ขำๆ ไม่มีอะไรซีเรียสหรอก คือรถผมภาษีขาดจริงๆ จะถ่ายให้ดูนะ ว่าภาษีขาดจริงๆแม่งลืมว่ะ21 เมษายน 65เห็นไหม โอเค ทำงานจนลืมอะครับ ทำงานจนลืมอะครับว่าภาษีตัวเองแม่งขาดนะ ฝากดูครับ ภาษีขาด4 วันครับทำงานจนลืมครับ
ไปเสียมายังนี่
ก็ผมบอกแล้วผมก็รับสารภาพกับทางผู้หมวดแล้วว่าผมลืมต่อภาษีมันขาด4 วัน
เอาวันไหนเนี่ย
21 เมษาครับ แล้วมันก็ช่วงสงกรานต์ใช่ไหมฮะ
ครับ 21 เมษา
ท่านจะอารมณ์รวยให้ผมได้ไหม
22 23เสาร์อาทิตย์
ครับ
วันนี้วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์ครับ
ไปเสียได้ไหมวันนี้ นี่ ผู้ฝึกฟรีต่างจังหวัด
ผมมาพร้อมต่อภาษีได้ทุกเมื่อครับบางเดือนผมต่อก่อนอีก แต่เผอิญเราก็ลืมได้ใช่ไหมพี่
เหรอ หมดเมื่อวันไหนมันศุกร์เนาะ
ครับ จริงๆจริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะ คุยนะพร้อมออกพร้อมจ่ายอยู่แล้วล่ะครับ อันเนี้ยมันทำเป็นบรรทัดฐานให้เห็นนะว่า ถ้าท่านตำรวจท่านมีดุลพินิจอ่ะ นะ ครับท่าน
เอางี้พี่
ครับ
อันเนี้ยใบสั่งเขาออกไปก็โอเคแล้วล่ะ
ออกแล้วใช่
แต่ทีเนี้ยเอางี้การจะว่าค่าปรับอ่ะมันมีวิธีคือปรับกับการว่ากล่าว
ครับ ครับ
ทีเนี้ย
คือผมมาคุยกับพนักงานสอบสวนเนี่ยคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับท่านใช่ไหม
อ๋อพี่อะไรพี่ไลท์เหรอ
ใช่ใช่ผมไลฟ์อยู่
โอเคเอางี้พี่
ท่านพูดได้เลย
อันเนี้ยมันเป็นการกวดขันแต่ทีเนี้ย
ครับ
ใบสั่งออกไปแล้ว
ครับ
การว่ากล่าวก็ว่ากล่าวได้แต่ทีเนี้ยประเด็นคือ
ใช่
วันนี้พี่ไปต่อใช่ไหม
ใช่ครับก็ผมก็คงต้องไปต่อ
พี่ไปต่อเสร็จปุ๊บกลับมาหาผม
โอ้ยไม่
ผมว่ากล่าวให้
คือผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ท่าน
ก็ส่งไลน์ส่งให้รู้เพราะเดี๋ยวผมเซ็นระบบปุ๊บอันเนี้ยว่ากล่าวได้แต่ทีเนี้ยจุดประสงค์คือพี่ไปต่อพอต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมทำการว่ากล่าวให้ได้อย่างนี้ได้ ถ้าปรับไม่ต้องเสีย
คือโอเคผมเข้าใจนะแต่ว่าโอเคพอออกใบสั่งแล้วอ่ะมันนั่นไม่ได้ถูกไหม
โอเคไหม
คือจริงๆมันต้องว่ากล่าวตั้งแต่ตอนก่อนออกใบสั่งถูกไหมพี่ อ่า
ทีเนี้ยออกใบสั่งเนี่ยมันก็พิจารณาว่าถ้าผู้ขับขี่เนี่ยให้ไปมีเจตนาปุ๊บไปต่อภาษี
ถูกไหม อืม
ก็เรียบร้อยใช่ไหมอันเนี้ยกลับมาหาหรือว่าส่งเอกสารมาอันเนี้ยสามารถว่ากล่าวได้
ครับ อ่า อือฮึ
อีกครั้งหนึ่ง
โอเค
เนาะ
เอาเป็นว่านะครับท่านคือผมเนี่ยไม่อยากให้ท่านลำบากใจแล้วก็ไม่อยากให้ใครต้องมีปัญหา
ครับ
ผมมาพร้อมไปจ่ายพร้อมจ่ายอยู่แล้วผมจ่ายดีกว่าเพราะไงผมก็ต้องไปต่อภาษีอยู่แล้วถูกไหมพี่
ก็ได้
แล้วผมก็ต้อง มาหาท่านมานู่นนี่นั่นผมว่า
แต่ภาษีมันปรับก็ปรับลดได้
อืม
เนาะ
อืมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม
ก็เดี๋ยวอันนี้
ใบสั่งตัวเนี้ยพี่
ลงระบบไปยัง
ท่านครับใบสั่งตัวเนี้ยผมไปจ่ายที่โรงพักไหนก็ได้ถูกไหม
ครับผม ได้ทั่วประเทศ
ผมไปจ่ายนครนายกดีกว่าครับ
ได้สถานีตำรวจ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ นครนายกอ่ะค่าปรับพรบไม่ติดเนี่ยถูกมาก 200ครับ200นี่เจ้าหน้าที่ทำผิดเองนะ200 บาทแล้วประชาชนนะครับน่าจะเหลือแค่100 เดียว ผมน่าจะไปต่อรองกับท่านสารวัตรที่นู่นได้
คืออย่างนี้พี่เอานี้ผมแนะนำนี้ถ้าพี่ไปเสียภาษีปุ๊บ
ครับ
เดี๋ยวผมพิจารณาว่ากล่าวให้
ไม่ผมต้องมาหาท่านไงต้องมาแสดงตนว่าผมไปเสียภาษีแล้ว
เอาอะไรไม่ก็ได้
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
นครนายก
เดี๋ยวผมไปจ่ายที่นครนายกดีกว่า เพราะว่าผมจะได้ไปบอกท่านสารวัตรที่นครนายกด้วยว่า ผมโดนภาษีขาดผมยอมรับผิดผมไม่ต่อแล้ว แต่ในทางกลับกันเจ้าหน้าที่รัฐทำผิดเองเนี่ยเสีย200
ของรัฐ
ของรัฐครับ
ในนครนายก
ในนครนายกตำรวจทำผิดเอง3 คัน ที่นครนายกปรับแค่คนละ200 บาท เขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะอยู่ระหว่างตั้งด่านอย่างนี้ด้วย นะเขาปรับ200แล้วประชาชนเนี่ยขาด4 วันน่ะไอ้นั่นไม่ติดเลยอ่ะผมติดนะแต่ขาดไอ้นั่นไม่ติดเลยอ่ะ
ก็จุดประสงค์ที่ผมบอกพี่เนาะที่ สุดปีเนาะ
ครับ
จุดประสงค์คือโอเคแล้วพี่ขาดวันพฤหัส ทีนี้เสาร์อาทิตย์โอเคพี่ติดแล้ว
ตรงนั้นไม่เป็นไรครับท่านเจตนาผมลืมจริงผมไม่ได้มีเจตนาว่าจะไม่ต่อผมลืม
ถ้าพี่ไปต่อหรือวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรใบสั่งนี้มันใช้ได้7 วันเพิ่นผมมีธุระมันไม่ได้มีเวลาไปต่อนะครับ
ไลน์ผมไว้แล้วก็
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับท่านไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปจ่ายที่นู่นเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะทราบว่าเนี่ยผมไม่ได้ต่อภาษีซึ่ง ผมไม่ได้เจตนาผมลืม มันไม่กี่วันถ้าลูกค่าดอกเนี่ยท่านจะปรับผมเท่าไหร่เพราะเจ้าหน้าที่รัฐเองทำผิดเนี่ยไม่แสดงด้วยนะ ไม่ติดด้วยนะอันนี้ผมติดผมลืมถูกไหมท่าน เรารู้จักกันเราคุยกันแล้ว
รู้จักกันอยู่
อยู่ไหน
ที่ลุงที่ว่ามาอยู่นครนายกตอนนั้นเจอความเร็วไง
ว่าท่านจะจับผมเท่าไหร่ปรับผมเท่าไหร่ถูกไหมฮะ เจ้าหน้าที่รัฐ200ผมอาจจะต้องเหลือแค่100 เดียว ตามความกรุณา
ไอ้การปรับไม่น่าจะอำนาจจะร้อยเวรเขา
ครับนั่นแหละเดี๋ยวผมไปคุยกับร้อยเวร
ขนาดนั้น
ครับ
โอเคเข้าใจแล้ว
ผมเอาใบสั่งไปผมขอใบสั่ง
เข้าใจแล้วเดี๋ยวเอางี้
ผมผิดจริงท่านเขียนใบสั่งถูกต้อง ท่านทำหน้าที่ของท่านถูกต้องแล้วแต่ผมจะไปถามว่า เนี่ยผมโดนแล้วนะ ผมทำผิดกฎหมาย ใช้รถไม่เสียภาษีประจำปีจริงๆท่านเขียนผิดนะผมเสียอยู่นะ แต่ขาดต่อภาษี
คือ ภาษากฎหมาย จะต่างกันนิด
โอเค ผมติดอยู่แต่ไอ้คนที่ไม่ติดเลยเนี่ยไม่ติดไม่แสดงเลยเนี่ยอันนั้นมันเหมือนลักลอบใช้ นะแต่ถ้าเกิดคนที่เขาติดแล้วเขาขาดเนี่ย
แต่เราก็จับนะพี่หนุ่มถ้ามันไม่ติดเราเจอเราก็เรียก
แต่เนี้ย
แต่ถ้ามีเราก็อนุ
ผมขออนุญาตแสดงความคิดเห็นหน่อยครับก่อนที่ผมจะเข้าด่านเนี่ยรถที่ข้างหลังผมเนี่ยออกในทางห้ามออกเป็นแถวเลย นะเมื่อกี้ผมไลฟ์สดก็ทำให้เห็นว่ามีออก
เห็นไหม
ซึ่งต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย เมื่อกี้ผมถามว่าทำไมท่านไม่ไปดักตรงนู้นน่ะหรือไม่ท่านก็ไปดักก่อนที่จะถึงทางออกถูกไหมฮะเพราะอย่างเงี้ยปุ๊บรถที่เขารู้ว่าเฮ้ยเขาทำผิดแล้วเขารู้ว่าตรงนี้เป็นทางหลวงเนี่ยเขาออกนู่นหมด
คืออย่าง
แล้วมาบอกผมว่ามันอันตราย
นี้พี่หนุ่ม จุดตรงเนี้ยจุดทางเข้าออกเนี่ยเราจะมีกล้อง ที่ผู้ฝ่าฝืนสมมติว่าต้อง
กล้องท่านตั้งอยู่นี่ป่ะ
กล้องอยู่นู่นเลยพี่
ไม่กล้องอันนี้เป็นกล้องฟิกครับ
อยู่ที่นู่นเลยพี่
ที่เราออกไปสั่งเนี่ยครับพี่
อ๋อ
เขาจะเรียกออกไป
เดี๋ยวเราออกไปสั่งตามได้โอ้ดีครับ
เขาจะเรียกอยู่แล้วพี่เขาจะเรียก
คืออย่างนี้ครับพี่ถ้าช่องออกแล้วมาเข้าช่องเข้าแล้วมาออก เป็นการฝ่าฝืน
โอเคแสดงว่า
ที่จะมีกล้องตามไป
เรามีกล้องฟิกอยู่
ครับพี่
โอเคเราก็ส่งใบสั่งตาม
ครับ
ใช่ครับพี่หนุ่มใช่
ตูดได้ โอเคยินดีครับถ้าอย่างนั้น
พี่หนุ่มมีอะไรชี้แนะไหม
นี่ พี่ไม่มีแล้วครับท่านทำถูกต้องแล้วเนี่ย ถ้าท่านไม่เตือนผมเนี่ยถ้าท่านไม่เรียกรถผมเนี่ย
เออ เดี๋ยว
ผมไม่รู้ว่าทะเบียนผมขาดนะ
แล้วไปไหนครับพี่วันนี้
อ๋อเผอิญจะไปดูไซต์งานก่อสร้างที่ลาดหลุมแก้วพี่
พี่หนุ่มก็มีสวนทุเรียนอยู่นู่นน่ะนครนายก
ออกทางนี้ ผมทำรับเหมาก่อสร้างด้วยครับ
นครนายก ดี
ทำสวนอย่างเดียว
อืม
กินไม่พอหรอกครับ
โอ้ย
มีแต่เสียเงินครับพี่
ไม่เดี๋ยวนี้นะราชการก็ไปทำสวนกันเยอะ
อันนั้นเป็นงานอดิเรก
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นผมทำเนี่ยผมรู้ว่าผมจะเสียแต่เงินนะพี่
ครับพี่
แต่มันทำเพื่อความสุขใจ
อ่า
โอเค
ครับใจอากาศดีนะพี่นะบ้านพี่อ่ะดู
เราจะต้องมีอาชีพ ขอบคุณมากนะครับโอ้ถ้าผมไม่ได้เข้าด่านไม่ได้ถ้าเกิดพี่เขาไม่ได้เรียกผมผมไม่รู้เนี่ย ว่าภาษีผมขาดไปแล้วเพราะปกติผมจะต่อก่อนสงกรานต์พี่แต่บังเอิญมันมีเรื่องให้ทำเยอะ
จริงๆพี่หนุ่มไม่ได้ใช้คันนี้พี่หนุ่มก็ออกฟอร์จูเนอร์ใหม่
เอางี้
ผมรู้ว่าพี่หนุ่มไม่เอาอะไรไม่ได้ใช้
พี่หนุ่มเอางี้
เผอิญทำงานพี่
คันนี้ ไม่ได้ใช้คันนี้
พี่หนุ่มเอางี้น้องหรอก เดี๋ยว ออนไลน์ไลน์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านไม่เป็นไรเงินแค่100 200 ผมถือว่ามันเข้าหลวง
ไม่เป็นไร อันนั้นไม่คือจุดประสงค์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรท่าน
ก็อยากให้บอกพี่หนุ่มก่อนจุดประสงค์คือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปจ่ายที่นครนายกแล้วผมจะรู้อยากจะรู้ว่าเขาจะปรับผมเท่าไหร่
ลงระบบใหม่
เพราะเจ้าหน้าที่รัฐทำผิดเอง200
ไม่ใช่ เอางี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาท่านท่านไม่แก้อย่าแก้อย่าแก้
เดี๋ยว เอาหน้าเดี๋ยวผมจัดการให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับ
ไม่ใช่ปัญหาหรอก
ไม่เอาไม่เอานี่ผมไลฟ์สดอยู่ท่านไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไร
ไม่เอาเนี่ยมันชัดเจนนะเมื่อกี้ผมถ่ายแล้วผมขาด
ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะถ้า เดี๋ยวเอาไลน์ไว้แล้วพี่หนุ่มไปต่อ
ไม่เป็นไร
ส่งมาเชื่อผมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรท่าน
ไม่เป็นไรพี่หนุ่มไม่เป็นไร
จะเขียนอย่าแก้ไม่เอาไม่เอามันอยู่ในไลฟ์ท่านอย่าแก้มันอยู่ในไลฟ์ผมไลฟ์สดอยู่
ฮะ เอา
ท่านอย่าแก้ครับ ไม่เป็นไรท่านขอบคุณมากไม่เป็นไรไม่เอาผมจะไปจ่าย ที่นครนายกท่าน โอเคขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวผมออกได้เลยไหม
ได้พี่หนุ่ม ได้พี่เดี๋ยวเปิดกลวยให้ครับพี่
โอเคครับเพราะฉะนั้นผมมีธุระต้องรีบไปท่านขอบคุณมาก